เช้านี้ดูสวน ดูส้มโอ พยายามจะหาส้มโอ ให้กับเพื่อนค่ะ ปรากฏว่า นี่ค่ะ ลูกส้มโอ ยังไม่แก่ สรุปแล้ว ยังไม่แก่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าได้กินของอร่อยแน่นอนค่ะ รอบหน้าได้กินของอร่อย นะคะ นี่ นี่ค่ะ จองไว้นะสองลูกนี้ นางงามเนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นนี้รุ่นนางงาม นี่ค่ะ รุ่นนี้จองไว้ได้นะคะ นี่ค่ะดกค่ะ รุ่นต่อไป รุ่นนี้ไม่ทันแล้วค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ นี่ รุ่นต่อไปจองได้อีกเมื่อไหร่คะส้มโอ
เป็นเดือน
อ้าว
เป็นเดือน
เป็นเดือนจะได้กินไหมเป็นเดือนนี่คือมาดูก่อนหรือเปล่า
มาดูก่อน